สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของซีรีส์ Moon Knight กันต่อนั่นเอง ซึ่งเรียกได้ว่าซีรีส์ Moon Knight เองเนี่ยนะครับแม้ว่าจะจบไปแล้วนะครับผมแต่ก็ได้สร้างกระแสตอบรับที่ดีมากๆ แล้วแฟนคลับเนี่ยก็อยากจะดูต่อเหลือเกินถูกไหมแล้วก็เรียกได้ว่าตอนนี้เองอ่ะยังไม่ได้มีการประกาศออกมานะครับว่า Moon Knight ในภาคต่อไปเนี่ยจะมาในรูปแบบซีรีส์หรือว่าจะมาในรูปแบบหนัง หรือว่าจะไปแจมกับฮีโร่คนอื่น แต่บอกไว้เลยว่า Moon Knight เนี่ยผมคิดว่ายังไงก็มีต่อแน่ๆเลยครับ เดี๋ยวออสการ์ไอแซคเนี่ยก็คงจะได้สัญญาฉบับใหม่กับ Marvel มาอย่างแน่นอน ตอนนี้เนี่ยสัญญาหมดแล้ว แต่ผมคิดว่าการที่ Marvel อ่ะให้สัญญามาแค่เรื่องเดียวอ่ะเพราะว่าตอนแรกเองอ่ะก็ลองดูก่อนว่าเป็นยังไง แต่ตอนนี้พอผลตอบรับดีแล้วอ่ะ Marvel ก็อาจจะกำลังวางแผนอยู่เนาะว่าแบบจะเสนอยังไงดีจะวางตัวละครนี้ไปยัง direction ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวรอกันสักหน่อยละกันนะครับแต่ในระหว่างที่ทุกคนเนี่ยกำลังรอ Moon Knight ภาคใหม่ออกเนี่ยนะครับผมเราเรียกได้ว่ามาพูดกันถึงฉากที่ถูกตัดออกในซีรีส์ Moon Knight ดีกว่านะครับซึ่งเรียกได้ว่าฉากนี้เนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะครับผมถ้ามันได้มาอยู่ในจอจริงๆเนี่ยหลายๆคนคงจะว้าวมากๆเลย เพราะนี่จะเป็นการนำฮีโร่คนใหม่นะครับผมที่เรียกได้ว่าเราก็รอลุ้นอยู่แล้วว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยมาโผล่ในซีรีส์ Moon Knight ด้วยนั่นเอง ซึ่งคำว่า Knight เนี่ยคืออะไรอัศวินถูกไหมล่ะครับใช่แล้วครับ อีกคนหนึ่งที่จะมาในซีรีส์ Moon Knight ในตอนแรกเนี่ยก็มีคำว่า Knight อยู่ในชื่อเหมือนกันนะ ก็อัศวินเหมือนกันนะครับ แต่จากอัศวินแห่งจันทราเนี่ยเปลี่ยนเป็นอัศวินสีดำนั่นเองครับผม Black Knight นั่นเองนะครับ ปรากฏตัวมาแล้วใน Eternal ถูกไหมในฐานะของเดนวิทแมนและในตอนจบเนี่ยก็ได้หยิบดาบ Ebony Blade ขึ้นมานะครับ แต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับแล้ว Black Knight ถ้าจะมาปรากฏใน Moon Knight เนี่ยมันจะเป็นยังไงเลยครับ ก็เรียกได้ว่าตัวของเจอร์มี่สเลเตอร์หัวหน้าทีมเขียนบทเนี่ยนะครับผมก็ได้ออกมาเล่าถึงเรื่องนี้เลยว่าไอช็อตที่จะเอา Black Knight มาใส่เนี่ยมันถูกตัดไปได้ยังไง แล้วก็เรียกได้ว่าเขาวางแผนไว้ยังไงตอนแรกว่าให้ฉากมันออกมาเป็นยังไง เริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับ Black Knight เนี่ยชื่อจริงๆของเขาก็คือตัวของ Dane Whitman ถูกไหมซึ่งถ้าใครเองเนี่ยนะครับผมจำได้จากเรื่องราวของ Eternal เนี่ยตัวของ Dane Whitman เนี่ยนะครับผมทำงานเป็นนักวิทยาศาสตร์ แล้วก็รวมไปถึงนักประวัติศาสตร์ที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติในลอนดอนนั่นเองครับซึ่งมันก็จะสอดคล้องหรือใกล้เคียงมากๆนะครับผมกับตัวของ Steven Grant ที่ทำงานอยู่ในพิพิธภัณฑ์เหมือนกันนั่นเอง นั่นเลยทำให้สายงานของสองคนนี้มันใกล้กันนั่นเองนะครับก็เลยดูสมเหตุสมผลถูกป่ะถ้าว่าสองคนนี้เนี่ยจะมาเจอกันนะครับผมคือเดนวิทแมนเองเนี่ยไม่ได้แบบใส่ชุดเกราะ Black Knight มาหาเลยนะ มาในฐานะของเดนวิทแมนเหมือนที่เขาเนี่ยปรากฏออกมาใน Eternal นั่นแหละ แต่ที่นี้เองเนี่ยนะครับผมการจะมาเจอกันนะถ้าจะให้เจอก็คงต้องให้เจอตั้งแต่สองตอนแรกเลยถูกไหมจะให้แบบไปเจอตอนหลังๆเนี่ยมันก็คงแปลกๆนะครับผมแบบจะมาทำไมอะไรแบบนี้ไม่ได้มีบทหลักอยู่ในนี้ซะด้วย แล้วทีนี้เองเนี่ยพอมันนั่งคิดดูดีๆแล้วเฮ้ยมันไม่ได้มีบทหลักนี่หว่าแล้วก็ต้องหาช็อตเนี่ยยัดไปถูกปะก็เรียกได้ว่ามันดูจะน่าเสียดายนะครับเพราะว่าแบบการที่คนสองคนที่อยู่ร่วมจักรวาลกันเนี่ยเออคนนึงเองอ่ะก็ยังไม่ได้เป็นฮีโร่เลยถูกปะก็รอวันเดบิวต์อยู่เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็กำลังจะเดบิวต์ก็เลยคิดว่าแบบถ้าจะเอาตัวมาเนี่ยนะครับผมคิดแฮร์ริงตันเองอ่ะก็เป็นดาราที่แบบว่าเออค่อนข้างจะมีค่าตัวถูกไหมก็ต้องจ่ายค่าตัวแบบแค่เดินมาทักทายกันแบบโอ้สวัสดีสตีเวนอ้าวสตีเวนก็ตอบกลับสวัสดีครับคุณวิทแมนแค่นี้เองจบนะครับผมมันรู้สึกว่ามันเปลืองตังค์ไปเปล่าๆนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าไม่ได้มีจุดเหมาะสมใดๆให้ใส่ลงไปนะครับแล้วก็ถ้าเอาตัวของแบบ Black Knight มาเนี่ยแล้วมันไม่ได้มีฉากบู๊ไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะมันก็ดูจะแบบน่าโมโหมากๆแฟนคลับเนี่ยอาจจะโมโหไปกว่าเดิมอีกเพราะว่าใน Eternal เนี่ยก็โผล่มาแบบนี้แล้วจะให้โผล่มาแบบนี้ซ้ำอีกรอบทำไมก็เลยโอเคงั้นไม่เอาดีกว่านะครับผมตัดออกไปแล้วกันนะครับก็เลยทำให้สองคนที่สายงานใกล้เคียงกันมากๆเนี่ยอดเจอกันนะครับแต่เอาเป็นว่าจริงๆเนี่ยเกือบได้เจอแล้วนะก็เรียกได้ว่าพลาดกันไปนะครับเดี๋ยวคงต้องรอดูตัวของ Black Knight ในอนาคตอีกทีก็คาดว่าน่าจะมาในหนังเรื่อง Blade อะเนาะไม่น่าจะไปตรงอื่นได้เท่าไหร่หรอกนะครับก็เรียกได้ว่ามันดูเป็นโซนที่ค่อนข้างจำกัดอะหรือว่าอาจจะมาก่อนก็เป็นไปได้เหมือนกันอาจจะมาตั้งแต่ Thor Love and Thunder เลยก็ก็มีความเป็นไปได้แต่แบบว่ามันก็ไม่ไม่รู้ไงตอนนี้ก็ไม่สามารถ confirm อะไรได้เลยนะครับก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันนั่นเองยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ